ชัยโยนะครับแล้ว
เคยจับเวลาตอนที่เดินขึ้นไปเนี่ยประมาณสักครึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเติมน้ำนี่ก่อน
ไม่เล่นเลย
ไปไปลูกไปไป
กิ๊บเก๋แล้วมากิ๊บ สวยเลย
เวลาเวลานั่ง
ไม่จังไม่จัง อืม
โอเค เอาถือดอกไม้นะครับแล้วก็ว่าตามผมนะครับ โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ทีปูยัง ทีปูยังสุรูปะครับตอนนี้วางได้เลยนะครับดอกไม้นะครับที่ อย่าลืมนะครับขยะนะครับช่วยกันเก็บนะ
แล้วแจกยัง
นะคะ ค่ะผู้ว่าลงมาตบมือให้หน่อยค่ะ ค่ะท่านผู้ว่านะคะสามารถพิชิตยอดเขาแดงได้อย่าง สง่าผ่าเผย
พยายามเสนอหน้านะครับเสนอหน้าไปงั้นหรอสองสาม
วันนี้จังหวัดสงขลา ก็ได้จัดงาน ประจำปีของดีสงขลาก็ได้หยิบยก ว่าทำอย่างไรของดีในเมืองสงขลาซึ่งทุกๆอำเภอ จังหวัดสงขลาเรามีสิบหกอำเภอเรามีของดีของคู่บ้านคู่เมือง เฉพาะอำเภอเมืองเนี่ยเรามีเขาตังกวน ที่นี่ เขาแดง ในท้องที่อำเภอสิงหนคร เรามี เจดีย์องค์ขาวองค์ดำ ซึ่งวันนี้มีมีผู้มาร่วมกิจกรรมแรลลี่ วอล์คกิ้ง พิชิตเขาแดงจำนวน หลายพันคน โดยอย่างยิ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามีนักเรียน เยาวชน เรามีคนรุ่นใหม่ และ คนอาวุโส หลากหลาย ขึ้นมาอย่างน้อยได้ศึกษา เส้นทาง ว่า อดีตนั้น ก็ก่อสร้างอย่างไร และเป็นที่เรียนรู้ แห่งประวัติศาสตร์ด้วย